ถ้าสู่เขาคิดว่าการประชุมในวันเนี้ยถ้ามันบ่สำคัญก็ออกไปเลย
น้องกำลังแนะนำเรื่องบริษัทเฮาอยู่
ผมมีแผนกอบรมพนักงานใหม่ให้อยู่ละ บ่จำเป็นให้ตัวต้องแนะนำ ออกไปให้หมด
ไปรอตังนอกกันเนอะ บอสได้ว่าหยังก่อ
บ่ได้ว่าหยัง แต่วันนี้อารมณ์เสียลุกไหนมาบ่
ได้ข่าวว่าคู่หมั้นบอสมาตี้บริษัท
เออ งามขนาด คู่หมั้นกา
คนเนี้ยกาตี้อ้ายชอบอู้ถึงบ่อยๆอะ ก็ดูลวกน่าฮักดีนี่ บ่หันเหมือนตี้อ้ายว่าเลย
ตัวยังบ่ฮู้จักเขาแต๊เตื้อ
อันอ้ายก็ฮู้จักเขาดีละกา
กาแฟมาแล้วเจ้า กูมาแต่เจ๊าน้องบ่ได้ตั้งใจ๋
คือตั้งใจ๋อะหยังพ่องอ่อ ก็ว่าเยียะหื้อมันแล้วๆ ไป เป๋นไงพ่อง เป๋นไงนะพ่อง
เปิ้นจื้อตุ้มติ้มเน่อ ยินดีตี้ได้ฮู้จัก แต่เดี๋ยวเปิ้นเขามีเรื่องจะอู้กั๋นก่อน ตั๋ว
อ๋อเจ้า
ที่รัก ตี้บ้านน้องเปิ้นเซาะฤกษ์หมั้นไว้หื้อเฮาแล้วนะ เป๋นต้นปี๋หน้า ที่รักว่าดีก่อ
หมั้นกา คงจะต้องงาม เก่ง ตี้เหมาะสมกับอ้าย
มือตั๋วไปโดนหยังมา เป๋นหยังนักก่อ
อ้ายว่าป้อกับแม่บ่ควรมาตัดสินความฮักเฮา อ้ายขอโทษ ขอโทษแต๊ๆ นะ
เดี๋ยวก่อน
อะหยังกั๋นน่ะ
ออมก็แค่ต้องก๋านคนปลอบใจ๋อะ บอสบ่ต้องโหดขนาดนั้นก็ได้ครับ
ที่รัก เฮายัง
อั้นก็หมั้นกั๋นเดือนหน้าเลย
บอกฉันดีไม่พอหรือเธอไม่ได้รัก แค่บอกฉันมาตรงๆ ถ้าเธอจะต้องการเขามากกว่า ถ้าไม่ได้